เก่งแน่นอนนะครับผมกับการ์ดใหม่อย่างเจ้าพวก Purrely เจ้า monster สุดน่ารักที่เหมือนกับว่าหลุดมาจากตัวโปเกมอน และก็มีร่างวิวัฒนาการด้วยครับ จากข้อมูลของ DK มีการแจ้งข้อมูลไว้เบื้องต้นว่า พวกการ์ด Purrely เนี่ยจะออกมาตามนี้เลยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมจะพามาดูในส่วนของข้อมูลว่าการ์ดแต่ละใบเอฟเฟกต์แต่ละใบมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รับรองว่า meta แน่นอนนะครับผม มาเริ่มกันด้วย Purrely Lily นะครับ ความสามารถที่ normal หรือ Special สามารถหาการ์ดต่อเนื่อง เวทหรือว่ากับดักนะครับจากใน deck ขึ้นมือได้ และความสามารถประเภทอัญเชิญ Xyz อย่างง่ายนะครับ โดยเลือกการ์ดไว้บนในหลุม แล้วก็นำการ์ดใบนั้นนะครับมาเป็น Overlay แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับแปลงร่างโดยใช้ monster เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ต่อมากับการ์ด Purrely ความสามารถที่หาการ์ดเวทมนต์กับดักจาก deck หากว่าการ์ดใบนี้ถูก normal หรือว่า Special นะครับ เปิดหน้ากองของเรา 3 ใบ หากเจอนะครับก็หยิบ1ใบขึ้นมือและที่เหลือนำไปไว้ใต้กอง และความสามารถที่อัญเชิญ Xyz โดยใช้การ์ดเวทมนต์นะครับ เราเนะ่ะจะต้องใช้การ์ดเวทมนต์นะครับจากมือของเราเพื่ออัญเชิญ Xyz โดยใช้การ์ดเวทมนต์นะครับเป็นไส้แล้วก็ใช้การ์ดใบนี้นะครับผมเป็นวัตถุดิบ แล้วก็อัญเชิญ Xyz โดยใช้การ์ดใบนี้นะครับ1ใบเพียงเท่านั้น โดยเรามาดูในส่วนของการ์ดจับคู่แต่ละใบครับว่าเวทแต่ละใบเนี่ยมันจะแปลงได้ร่างไหนบ้าง ก็จะเป็นตามในรูปนี้เลยนะครับผม ต่อนะครับผมเอฟเฟกของการ์ดเวทมนต์แบบฉับพลันนะครับผมข้อแรกมันจะเหมือนกันเลยก็คือ ทิ้งมือ1ใบนะครับผมอัญเชิญแบบพิเศษ Purrely นะครับจากใน deck ของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันนะครับกับ Purrely Happy Memory นะครับความสามารถแรกนะครับ สามารถเลือกการ์ด1ใบนะครับ การ์ดใบนั้นจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ด และความสามารถที่ 2 ก็คือ battle ได้หลายรอบ หากการ์ดใบนี้เนี่ยเป็นไส้ให้กับ Xyz Monster 1 ตัว จะสามารถทำรอบ battle ได้บวก 1 ครั้งตามจำนวน Purrely Happy Memory ในไส้นะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Purrely Delicious Memory กับความสามารถประเภทปั๊มพลังครับ หากการ์ดใบนี้เป็นไส้ให้กับ Xyz Monster นะครับ Purrely ของเรา และจะบวก 300 Attack และ Defense นะครับ ยิ่งเรามีไส้เยอะมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ พลังก็จะยิ่งเพิ่มพูนมหาศาลเลยครับ และความสามารถแบบที่ 2 ก็คือไม่ตายจาก battle หลังจากที่การ์ดใบนี้ resolve แล้วนะครับผมสามารถเลือก monster บนสนามหนึ่งตัวนะครับผมได้เลย แล้วก็เรา monster ตัวนั้นก็จะไม่ตายจากการต่อสู้นั่นเองนะครับ ต่อมากับ Purrely Sleepy Memory กับความสามารถประเภทจั่วการ์ดเพิ่ม หากการ์ดใบนี้เป็นไส้ให้กับ Xyz Purrely Monster ของเรา 1 ตัวนะครับผม และจะได้จั่วใน Standby Phase นะครับ ยิ่งมีการ์ดใบนี้ในไส้มากเท่าไหร่ เราก็จะยิ่งได้จั่วเพิ่มนะครับผม ถ้าเรามีมากสุด 3 ใบเนี่ย เราก็จะได้จั่วใน Standby Phase อีกฝ่ายถึง 3 ใบเลย และความสามารถประเภทไม่รับ damage ครับ หลังจากที่การ์ดใบนี้นะครับ resolve แล้ว damage ที่เราจะรับในครั้งถัดไปเนี่ยจะเป็น0นั่นเองครับ ต่อมากับ Petty Memory นะครับผมกับความสามารถประเภทฟื้น Life Point ทั้งเราและฝ่ายตรงข้ามคนละ 1,000 และความสามารถประเภทป่วนบอร์ดอีกฝ่ายนะครับ หากการ์ดใบนี้เป็นไส้ให้กับ Xyz Purrely Monster 1 ตัวนะครับ สามารถส่งการ์ดนะครับในสนามของเรา 1 ใบ ลงสุสานแล้วก็เลือกการ์ดบนสนามอีกฝ่ายนะครับนำมายัดเป็นไส้ให้กับ Purrely Monster ของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาเป็น Purrely My Friend นะครับ ความสามารถประเภทหาของมาต่อ combo โดยการจ่าย life point 500 นะครับ จากนั้นนะครับเลือก Purrely Card 3ใบใน deck ของเรา แล้วจากนั้นให้อีกฝ่ายเลือก 1 ใบขึ้นมือนั่นเองครับ และความสามารถแบบที่ 2 ฟาร์มของจากสุสาน หาก Purrely Xyz นะครับของเราเนี่ยออกจากสนามด้วยการ์ดอีกฝ่ายนะครับ จะเลือกการ์ด Quick Play Spell ของเรานะครับที่เป็น Purrely ชื่อแตกต่างกันมากสุด 3 ใบนำกลับขึ้นมือของเรานั่นเองครับ ต่อมาก็จะเป็น Purrely Steed นะครับ กับความสามารถที่หาเวท Purrely มายัดไส้ให้กับ Xyz Purrely Monster ของเรา 1 ตัวนะครับในช่วง End Phase และความสามารถแบบที่ 2 ก็คือ Monster Purrely ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ จะไม่ถูก target โดยการอีกฝ่ายได้ครับ ความสามารถอย่างสุดท้ายนะครับ อัญเชิญ Purrely จาก deck หรือหลุมได้ครับ หากว่า Purrely Xyz Monster ของเราเนี่ยออกนอกสนามด้วยเอฟเฟกของการอีกฝ่ายครับ ต่อไปก็จะเป็น Purrely Leap ครับ ความสามารถประเภทเปลี่ยนร่างโดยเลือก Purrely Xyz Monster ของเรา 1 ตัวนะครับ ที่เราควบคุม แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษตัว Purrely Xyz Monster ที่ rank แตกต่างกันนะครับ และอีกความสามารถหนึ่งก็คือสามารถเก็บ Purrely กลับกองได้หากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับผมสามารถ remove มันออกนอกเกม แล้วก็เลือกการ์ด Purrely มากสุด 3 ใบที่เป็น monster นะครับผมนำกลับเข้ากอง ต่อมาเป็น X Purrely Noise นะครับ ความสามารถที่ไม่รับผลต่อการสั่งใช้งานหากว่ามีไส้นะครับ 5 ใบขึ้นไปนะครับ และนำการ์ดกลับกองได้นะครับผม โดยใบนี้จะเป็น Quick Effect หากมี Level 1 Purrely Monster นะครับผมเป็น Material ด้วย แล้วก็เอฟเฟกไม่ turn ละครั้งนะครับผมนำการ์ดกลับกองเนี่ยเราจะต้องถอดไส้ 2 ใบนะครับผม ก็เวลาจะใช้งานต้องระวังดีๆนะครับ เพราะว่าหากไส้มันน้อยกว่า 5 มันก็จะรับผลการ์ดอีกฝ่ายตามปกติ มาดูในส่วนของเอฟเฟกของเจ้าพวก Xyz Purrely ตัวเล็กกันครับ โดยจะมีข้อหลักๆที่ผมจะต้องพูดรวมกันไปนะครับในทีเดียวเลย ข้อแรกนั้นก็คือหากใช้เวทฉับพลัน Purrely Quick Play Spell นะครับ จะยัดไส้ให้กับ Monster Xyz Purrely ตัวเล็กนะครับ และข้อที่ 2 ก็คือสามารถใช้ความสามารถประเภทยัดไส้ได้มากสูงสุดถึง 3 ครั้งเลยทีเดียวครับ มาดูความสามารถของเจ้า Xyz Purrely ตัวแรกกันครับผม ความสามารถประเภท Negate Effect นะครับผม แล้วก็ความสามารถที่ 2 ก็คือเมื่อเราสั่งใช้งาน Quick Play Spell แล้วก็ยัดไส้เนี่ยนะครับ เราจะสามารถเปลี่ยนแนว Monster ได้นะครับ ขอเพิ่มเติมในส่วนของ Negate Effect เพิ่มเติมว่าถ้าหากว่ามี Petty Memory อยู่ในไส้เนี่ยก็จะเป็น Quick Effect ด้วยนะครับ ความสามารถของตัวที่ 2 กับ Expelly Pump นะครับผมหากว่า เราสั่งใช้งานนะครับ Quick Spell แล้วก็ยัดไส้การ์ดใบนี้สำเร็จแล้วนะครับ ส่งมอนอีกฝ่ายไปนอกเกมได้ 1 ตัวจนจบ turn นะครับผม ความสามารถแบบที่ 2 เลือกเวทกับดักมายัดไส้นะครับ และถ้าหากว่ามี Delicious Memory นะครับ ก็จะสามารถสั่งใช้งานเป็น Quick Effect ได้ครับผม ต่อมากับก้อนที่ 3 กับ Expelly Happiness นะครับความสามารถประเภท Battle Set นะครับ จะสามารถ search การ์ด Purrely นะครับ หลังจบ Damage Step ได้นะครับผม ความสามารถที่2นะครับ ส่งเวทกับดักขึ้นมือ เมื่อสั่งใช้งานเวท Quick Play Spell นะครับ แล้วก็ยัดไส้สำเร็จนะครับผม และความสามารถอย่างที่ 3 ก็คือลดพลังโจมตีอีกฝ่ายนะครับ หากว่ามี Happy Memory อยู่ในไส้ของการ์ดใบนี้นั่นเองนะครับผม